การงานและก็การเงินของชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับ งานที่ตรงกับชาวลัคนาราศีเมถุนนั้นเนี่ยซึ่งนั่นก็คืองานที่เกี่ยวข้องกับความรู้นั่นเองครับเป็นความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านนะครับ ชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ยจะมีความเชี่ยวชาญในเรื่องเฉพาะเจาะจงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอยากที่จะทำงานในสายครูอาจารย์ อยากจะเป็นโค้ชหรือว่าอยากจะเป็นคนที่ให้ความรู้ถ่ายทอดความรู้เนี่ยก็เป็นงานที่ตรงกับลัคนาราศีเมถุนเลย ซึ่งชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าที่มาของเงินเนี่ยมาจากการบริการครับแปลว่าถ้าสมมุติว่าไม่อยากเป็นครูอาจารย์นะอาจจะไปเปิดร้านอาหารก็ได้นะครับ หรือธุรกิจบริการก็ได้นะครับ นี่ก็เป็นภาพรวมนะครับของงานและเงินของชาวลัคนาราศีเมถุน จะรู้ได้ยังไงว่าเราลัคนาราศีเมถุนจริงไหมนะครับ ก็เพิ่มเพื่อนทางไลน์นี่แหละครับ ใส่แอดแล้วก็ซินแสนะครับ ZINZAE ครับ เราก็จะได้รู้ว่าเราเป็นคนลัคนาราศีเมถุนหรือเปล่านะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้เรานะครับ แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆมาดูด้วยกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ